ดีมากๆเลยนะคะที่น้องนุชถ่ายทอดมาใช่ไหมคะแล้วโอกาสทางธุรกิจเนี่ยนะคะ ที่น้องเหมียวถ่ายทอดมาเนี่ยก็เป็นโอกาสของทุกคนจริงๆเลยนะคะในการที่จะ สามารถเปลี่ยนชีวิตได้กับธุรกิจ Amway นะคะวันนี้พี่ติ๋มอยากจะบอกเรื่องราวนะคะในเรื่องของแผนรายได้นะคะว่าเอ๊ะเราเข้ามาในธุรกิจแล้วเนี่ยนะคะรายได้นะคะที่เราจะได้เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะพี่ติ๋มจะเริ่มเลยจากการที่เราเนี่ยค่ะวันนี้นะคะทุกคนเนี่ย นะคะผ่านการ ลงทะเบียนแล้วใช่ไหมคะเป็นนักธุรกิจกันแล้วใช่ไหมคะ เราเองเนี่ยค่ะเราเนี่ย ก็ต้องสมัครผ่านผู้แนะนำถูกไหมคะเพราะว่าจริงๆเนี่ย Amway เนี่ยไม่ได้ทำตลาดแข่งกับเราเลยนะคะใครเนี่ยเรารู้จักกับ Amway กับใครเราก็สมัครกับคนนั้นเลยนะคะผ่านผู้แนะนำนะคะเพราะผู้แนะนำเนี่ยนะคะเขาก็มีแพลตินัมหรือว่าอาจจะเป็นสมัครกับแพลตินัมก็ได้หรือสมัครผ่านผู้แนะนำแล้วก็ผู้แนะนำก็ติดต่อกับแพลตินัมนะคะซึ่งแพลตินัมเนี่ยนะคะก็ติดต่อกับบริษัท Amway อยู่แล้วในเรื่องของข่าวสารหรือว่าในเรื่องของการที่จะช่วยให้เราเนี่ยค่ะทำธุรกิจเป็นนะคะ นะคะสมัครเข้ามาแล้วนะคะ900 บาทใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างนะคะก็จะมีเอกสารสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจเลยนะคะอ่านเลยค่ะเอกสารเนี้ยโอ้ หนึ่งชุดเลยนะคะแล้วก็มีการต่ออายุรายปีนะคะปีละ450บาทนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็มีประกันอุบัติเหตุวงเงิน 100,000 บาทต่อ1รหัสนะคะแค่เงินประกันก็คุ้มมากๆแล้วใช่ไหมคะ ทีเนี้ยนะคะ Amway บอกว่าคุณทดลองเลยนะคะถ้ารู้สึกว่าชอบในธุรกิจ Amway ก็ทำต่อได้เลยแต่รู้สึกว่าถ้าไม่ได้ชอบอะไรมากมายก็สามารถนะคะทดลองทำ90วันก็ได้นะคะคืนได้นะคะไม่เสี่ยง Amway จ่ายเงินเต็มนะคะ900 บาทก็คืนมาใช่ไหมคะแต่ที่สำคัญค่ะธุรกิจนี้เป็นโอกาสของทุกคนนะคะและที่สำคัญนะคะ เราเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะมีคนสอน การทำธุรกิจอ่ะมีคนสอนการใช้เครื่องมือนะคะมันเป็นธุรกิจที่ดีมากๆเลยนะคะเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนจะเจอกับสูตรความสำเร็จ สูตรสำเร็จนะคะ 1M บวก 3S บวกกฎจรรยาบรรณนะคะ1M 3S บวกกฎจรรยาบรรณมีอะไรบ้างนะคะกฎจรรยาบรรณก็คือซื้อสดขายสดไม่ลดราคาไม่ไปโชว์สินค้าไม่แย่งสายงานกันใช่ไหมคะM ที่1ก็คือการ meeting การเรียนรู้ ไม่มีใครหารายได้เยอะๆจากสิ่งที่ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นเราอยากมีรายได้ในธุรกิจ Amway นะคะเราก็ต้องเริ่มต้นเรียนก่อนนะคะประชุมเรียนรู้ก่อน S ที่1นะคะ3S S ที่1ก็คือเซลล์ใช่ไหมคะใช้ดีบอกต่อก็คือการสร้างลูกค้าประจำนะคะ S ที่2ก็คือการสปอนเซอร์ก็คือการขยายธุรกิจนะคะบอกผู้คนนะคะในเรื่องราวของโอกาสทางธุรกิจ Amway นะคะ S ที่3ก็คือ Service ในเรื่องของการบริการช่วยเหลือคนที่เราชวนมาให้ทำธุรกิจเป็นนะคะหรือรู้เรื่องสินค้านะคะ บริการช่วยเหลือสนับสนุนให้เขาทำธุรกิจเป็นนะคะ ทีนี้มาดูเลยค่ะนะคะ เข้ามาแล้วนะคะมีรายได้อะไรบ้างนะคะ10ขั้นตอนค่ะทุกคนนะคะข้อที่1เลยนะคะกำไรจากการขายปลีกอันเนี้ยก็ขายปลีกเป็นรายวันเลยใครอยากขายได้เท่าไหร่ก็ขายได้ขายเอาค่ะ ซื้อมาถ้าสมมติว่ามี คนที่เขาไม่ได้สมัครนะคะเขาไม่ลงทะเบียนอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถขายเต็มราคาข้างกล่องได้เลยนั่นก็คือกำไรจากการขายปลีกนั่นเองนะคะข้อที่2ก็คือเป็นเรื่องของส่วนลดนะคะรายเดือนนะคะค้าส่ง 3 ถึง 21% เดี๋ยวพี่ติ๋มจะให้ดูรายละเอียดนะคะข้อที่3ก็จะเป็นเรื่องของส่วนลดผู้นำเป็นค่าลิขสิทธิ์ 6% อันนี้เป็นมรดกนะคะ มรดกนะคะที่ทุกคนเนี่ยก็อยากจะได้นะคะส่วนนี้ในการทำธุรกิจนะคะข้อ4คือส่วนลดทับทิม 2% เพิ่มเข้ามาอีกข้อที่5ก็คือส่วนลดไข่มุก 1% นะคะซึ่งลึกๆแบบนี้เดี๋ยวก็จะมีคนที่ชวนมาอธิบายให้ฟังนะคะได้นะคะซึ่งข้อ2ถึงข้อ5เนี่ยค่ะก็จะเป็นรายเดือนเลยนะคะวันที่15ของทุกเดือนเนี่ย บริษัทเอเวจะโอนเข้าบัญชีของท่านเลยนะคะ เป็นรายเดือนส่วนรายปีเนี่ยค่ะก็จะมีนะคะใครที่เป็นตำแหน่งนักธุรกิจระดับมรกตเพชรนะคะเพชรบริหารเนี่ยจะมี 0.25% ปลายปีนะคะเป็นโบนัสปลายปี ดีมากๆเลยนะคะแล้วข้อ9เนี่ยเป็นเงินรางวัลเงินสดจ่ายครั้งเดียวก็คือเหมือนกับเงินประจำตำแหน่ง ใครที่ขึ้นตำแหน่งนะคะตั้งแต่เพชรคู่นะคะถึงมงกุฎทูต2ผู้สถาปนาเนี่ยนะคะก็ MB ก็จะจ่ายเงิน ประจำตำแหน่งเลยนะคะตั้งแต่1ล้านเนี่ย 20,000 ขึ้นไปจนถึง4ล้าน7เนี่ยนะคะประมาณ1ล้านถึง5ล้านอะนะคะโอ้นะคะที่คือเป็นเงินสดประจำตำแหน่งนะคะส่วนข้อ10ก็คือเป็นส่วนลดของคนที่ทำธุรกิจเนี่ยสม่ำเสมอเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่680,000จนถึง100ล้านขึ้นไปนะคะซึ่งใน รายได้แบบนี้ค่ะในธุรกิจ Amway เนี่ยนะคะถ้าคนที่อยู่ใน Amway จะรู้ว่ารายได้แบบนี้มีคน รับรายได้แบบนี้อยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทีนี้รายได้10ขั้นตอนทำยังไงให้เกิดรายได้ขึ้นมานะคะกำไรจากการขายปลีกเมื่อกี้พี่ติ๋มก็บอกแล้วเนาะซื้อมาขายไปได้เลยนะคะข้างกล่องก็สามารถเป็นกำไรได้เลยใช่ไหมคะ ข้อที่2เป็นส่วนลดพิเศษรายเดือนที่เป็นค้าส่ง ค้าส่งเนี่ยทำยังไงล่ะให้เกิดรายได้เป็นรายเดือนนะคะก็จะมีนะคะแผนเนี่ยเขาเรียกว่าแผนหลักเลยนะคะ1 PV เท่ากับ 3.23 BV นะคะแล้วก็ระดับส่วนลดใช่ไหมคะ PV ก็คือ point value ก็คือแต้มนั่นเองนะคะส่วน BV ก็คือบาทนั่นเองนะคะก็1แต้มเนี่ยเท่ากับ 3.23 บาทนะคะก็ตามตารางนี้เลยถ้าสมมติว่าเรามีคะแนนที่ 2,500 คะแนนแบบนี้ค่ะเราก็จะมี ยอดธุรกิจที่ 8,075 บาทก็อยู่เราอยู่ระดับส่วนลดที่ 3% ใช่ไหมคะ ถ้าเรามีคะแนนที่ 5,000 ใช่ไหมคะเราก็จะมียอดธุรกิจที่ 16,150 ก็เป็น 6% นะคะเรามี คะแนนที่ 15,000 คะแนนใช่ไหมคะเราก็จะมียอดธุรกิจที่ 48,450 บาท ก็คือ 9% นะคะ 30,000 คะแนนนะคะก็จะเป็นยอดธุรกิจที่ 96,900 ก็คือ 12% นะคะ 55,000 คะแนนนะคะก็เท่ากับ 17,700 177,650 บาทนะคะก็เป็น 15% นะคะ 90,000 แต้มหรือ 90,000 คะแนนเนี่ยก็เท่ากับนะคะยอดธุรกิจที่ 290,700 ก็เท่ากับ 18% นะคะและที่สูงสุดนะคะในระดับรายเดือนเลยนะคะก็คือคะแนนที่ 150,000 คะแนนนะคะก็เท่ากับยอดธุรกิจที่ 484,500 บาทก็เท่ากับระดับส่วนลดที่ 21% นะคะนี่คือแผนหลักเลยนะคะของธุรกิจ Amway แต่ที่สำคัญนะคะข้อที่3ที่เราจะ ต้องการที่จะมีกันใช่ไหมคะก็คือส่วนลดพิเศษจากการสร้างผู้นำ 6% ซึ่งเป็นค่าลิขสิทธิ์นี่เป็นมรดกตกทอดเลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะแผนที่พี่ติ๋มพูดมาข้อ2นั่นนะคือแผนหลักเขาเรียกว่า CP ก็คือแผนหลักใช่ไหมคะ มีแผนเสริมอีกแผนหนึ่งนะคะที่ บริษัท Amway เนี่ยให้กับนักธุรกิจอ่ะเพื่ออะไรคะเพื่อให้นักธุรกิจเนี่ยมีรายได้ที่แบบว่าง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะคะมากขึ้นคุ้มเลยนะคะเขาเรียกว่าแผน Core Plus นะคะบวกอีก 50% อ่ะสุดยอดไหมคะแผนเดิมเนี่ยมีแล้วนะคะแผนใหม่เนี่ยบวกไปอีก 50% อ่ะเหมือนเราทำงานใช่ไหมคะมีโบนัสมีรายได้เนี่ยต่อเดือนเนี่ย บริษัทบอกว่าโอ้โหฉันเพิ่มให้อีก 50% อ่ะดีไหมคะแบบนี้นี่คือบริษัท Amway นะคะเพิ่มมาอีกอ่ะทีนี้มาดูนะคะว่า ในเรื่องของแผนหลักกับแผนที่เป็นแผนเสริมขึ้นมาเป็นแผน Core Plus นี่มีตรงไหนบ้างนะคะก็แผนหลักใช่ไหมคะก็คือซ้ายมือเนี่ยค่ะ 3% ถึง 21% เหมือนที่พี่ติ๋มพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แผน Core Plus ก็คือขวามือนะคะ ก็คือข้อที่1เลยจะมี5ส่วนนะข้อที่1ก็ตั้งแต่ใครที่เป็นนักธุรกิจตั้งแต่9ถึง 21% อ่ะก็จะได้มีเพิ่มมาอีกนะคะเพิ่มยังไงเดี๋ยวให้ดูนะคะ นักธุรกิจนะที่มียอดธุรกิจที่ 15% ถึง 21% Amway ก็จะเพิ่ม Core Plus ให้อีกนะคะแล้วข้อ3ถึง5นี่จะเป็นระดับสูงตั้งแต่แพลตินัมขึ้นไปนะคะก็จะมี เงิน Core Plus เพิ่มมาอีกนะคะ อ่ะมาดูค่ะ นะคะส่วนลดนะคะที่นักธุรกิจตั้งแต่ 9% ถึง 21% เนี่ยค่ะ ก็ Amway นะคะก็จะให้เงิน Core Plus เพิ่มมาอีก 20% 20% จากอะไรคะจากโบนัสของแผนหลักนั่นแหละ เรามีโบนัสเท่าไหร่คูณไปเลย 20% นะคะแต่ เอ็ม บอกว่าคุณมีเงื่อนไขนิดนึงนะคะนี่ข้างล่างนะคะเป็นในกรอบข้างล่างที่เป็นเงื่อนไขนะคะคุณเนี่ย มี3สายงานต้องมี3สายงานที่เป็นนักธุรกิจนะคะแล้วก็แต่ละสายงานเนี่ยต้องเป็นระดับ 3% ขึ้นไปนะคะอันเนี้ยก็คือ MV ก็จ่ายเลยนะคะอีก 20% ให้คุณเลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็น นักธุรกิจ MV ตั้งแต่ 15 ถึง 21% จะได้อะไรล่ะ จะได้อะไรนะคะก็ MV บอกว่าถ้าคุณเป็น 15 ถึง 21% นะ MV ก็ตอบแทนในเรื่องของ Core Plus เงินเพิ่มมาอีก 30% นะคะแต่มีเงื่อนไขว่าคุณเนี่ยค่ะก็จะมีเนี่ยโครงสร้างแบบนี้ค่ะเป็นมีนักธุรกิจ3สายงานนะคะ ABO 3 คนที่ติดตัวอย่างเงี้ยค่ะ3สายงานแบบนี้ค่ะสายงานละ 6% ขึ้นไปนะคะ MV ก็ตอบแทนมาอีก 30% นะคะเดี๋ยวจะมาดูยอดว่ารายได้เนี่ยแต่ละขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ค่ะมีมาดู step เลยว่าจะเกิดรายได้ยังไง step ที่1เลยก็คือ เราต้องประชุมเรียนรู้เป็นหลักใช่ไหมคะ step นี้มาดูเรื่องการ S ที่1ก่อนเลยก็คือการใช้ดีบอกต่อนะคะแล้วก็บวกกฎจรรยาบรรณนะคะ ดูเลยค่ะว่าเราเนี่ยค่ะ ตัวเราเองเนี่ยจะเริ่มยังไงนะคะก็เริ่มจากการที่เราใช้สินค้าก่อนนะคะสินค้าดีเราก็สร้างลูกค้าประจำนะคะบอกเรื่องราวของสินค้าบอกเรื่องราวของการใช้ดีบอกต่อนะคะสร้างลูกค้าประจำประมาณ 10-20 ครัวเรือน ตัวอย่างสมมติว่าครัวเรือนละ 5,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะมียอดส่วนตัวประมาณ 5,000 คูณ 10 ครัวเรือนนะคะก็จะเป็น 50,000 บาทใช่ไหมคะ50,000 บาทเนี่ยก็จะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คะ เป็นระดับ 9% ใช่ไหมคะ 9% ก็คือ แผนหลักเลยก็จะบวกมาให้คุณเลยนะคะคูณเลย 9% ก็ได้เข้ากระเป๋าเลย 4,500 บาทดีไหมคะแบบนี้เริ่มต้นแค่ตัวเรานะคะแล้วก็มีลูกค้าประจำนะคะแบบนี้เรามีรายได้เข้า ในครัวเรือนของเราเนี่ย 4,500 บาทดีไหมคะ เอาต่อไปนะคะคุณได้รับ 4,500 บาทเนี่ยนะคะ มาดูต่อไปนะ step ที่2นะ step 1เมื่อกี้ของเราใช่ไหมคะเราเริ่มเรียนรู้นะคะ เริ่มเรียนรู้แล้วก็เริ่ม ใช้สินค้าบอกต่อนะคะเราได้รายได้มา 4,500 บาทนะ step ที่2เราก็ประชุมเรียนรู้เหมือนเดิมค่ะเราก็ทำ S ที่1ก็คือใช้ดีบอกต่อเหมือนเดิมแต่เราเพิ่มในเรื่องของการขยายธุรกิจก็คือ S ที่2ก็คือการสปอนเซอร์ใช่ไหมคะ ก็บวกกฎจรรยาบรรณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ยังคงมีลูกค้าประจำใช่ไหมคะ 50,000 บาทนะคะ10 ครัวเรือนครัวเรือนละ 5,000 อย่างเงี้ยค่ะ ก็ 50,000 บาทเป็นตัวเลขกลมๆนะเพื่อให้ง่ายต่อการที่คิดเป็นตัวเลขนะคะ คุณก็บอกเรื่องราวนะคะในธุรกิจเนี่ยโอกาสทางธุรกิจให้กับกขคง4คนนี้ค่ะ4คนนี้นะคะ4กลุ่มนี้เขาก็ทำเหมือนเราใน step ที่1ก็คือกลุ่ม ละ 50,000 บาท ใช้ดีบอกสร้างลูกค้า กก็เหมือนกันนะคะกก็ 50,000 ขก็ สร้างลูกค้าประจำ 50,000 บาทนะคะกลุ่มคอก็ 50,000 นะคะกลุ่มงอก็ 50,000 นะคะเพราะฉะนั้นค่ะ คุณมียอดธุรกิจนะคะ4กลุ่มอะรวมตัวคุณด้วยนะคะก็เป็นยอดธุรกิจที่เท่าไหร่ล่ะคะ 250,000 นะคะอันนี้คุณปีเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ 15% แล้วนะคะ 15% เนี่ยนะคะแผนหลักเนี่ยก็คูณเลย 250,000 คูณด้วย 15% ก็มีโบนัสที่ทั้งกลุ่มเลยนะคะ 37,500 นะคะแต่คุณก็รับคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะเรามีกขคงเพราะฉะนั้นจ่ายเลยค่ะ4คนนี้กขคงไปคนละ 9% เหมือน step ที่1เมื่อกี้ใช่ไหมคะ กลุ่มละ 50,000 นะคะคูณด้วย 9% เหมือน step ที่1เมื่อกี้ใช่ไหมคะ 4,500 คูณไป4คนก็เอาโบนัสจ่ายไปให้4คนนี้ค่ะ18,000 เหลือที่คุณเนี่ยเท่าไหร่คะ 19,500 นี่เป็นโบนัสจากแผนหลักนะแต่มันไม่ได้หมดแค่นั้นค่ะเพราะว่าคุณเองเนี่ยนะคะก็จะมีคอพลัสตามเงื่อนไขเลยนะคะคุณก็จะมีคอพลัสที่เป็น BF คุณมี3สายงานที่เป็น 3% ขึ้นไปหรือว่าคุณก็มี3สายงานที่เป็น 6% ขึ้นไปขณะนี้คุณเป็น 15% เพราะฉะนั้นคุณจะคูณตั้งแต่ 20% กับ 30% เลยนะคะบวกกันแล้ว2คอพลัส2ตัวเนี้ยนะคะทั้ง BB BF แล้วก็ BB นะคะ BF ก็คือ Bronze Foundation นะคะคูณ 20% BB ก็คือ Bronze Builder นะคะคูณ 30% รวมทั้งหมดเนี่ยคุณจะรับนะคะใน step ที่2เนี่ย 29,250 ดีไหมคะแบบนี้นะคะนี่ step ที่2นะ 15% นะยังมีรายได้เกือบ 30,000 บาทอะลองเทียบดูนะว่าบางทีเราจบปริญญานะคะเรียนมา20ปีนะจบปริญญาบางทีก็เริ่มต้นที่ 15,000 หรือ 20,000 แค่นั้นเองใช่ไหมคะทำธุรกิจ Amway เนี่ยค่ะแค่ step ที่2เนี่ยค่ะ 15% ก็มีรายได้ประมาณ 30,000 บาทแล้วนะคะก็ดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดู step ที่3เลยนะคะว่าเอ๊ะทำยังไงให้มีรายได้เพิ่มมากกว่านี้นะคะ นะคะ step ที่3ก็ประชุมเรียนรู้นะคะบวก เนี่ย S ที่1ก็คือใช้ดีบอกต่อ S ที่2ก็คือการสปอนเซอร์นะคะ S ที่3มาตรงนี้ค่ะ step ที่3ก็คือการบริการช่วยเหลือสนับสนุนคนที่เราชวนมาเนี่ยให้เขาเกิดกลุ่มยอดธุรกิจเกิดขึ้นใช่ไหมคะ กลุ่มกก็เหมือนกันก็เหมือน step ของเรา step ที่2ก็คือมียอดธุรกิจที่ 250,000 กลุ่มคอก็เหมือนกัน 250,000 กลุ่มคอก็ 250,000 กลุ่มงอก็ 250,000 ตัวคุณก็เหมือนเดิมค่ะก็คือทำในรูปแบบเดิมก็คือใช้ดีบอกต่อนะคะสร้างลูกค้าประจำก็ 50,000 นะคะเป็นตัวเลขกลมๆมาดูค่ะดูรายได้นะคะ มา step ที่3เนี่ย ดูรายได้นะคะยอดธุรกิจของคุณตอนนี้เยอะหรือยังคะเยอะแล้วใช่ไหมคะ ก็คุณเองเนี่ยมียอดธุรกิจที่ 50,000 บวก4กลุ่ม แต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะก็เหมือน step ที่2ของคุณนั่นแหละก็คือ250,000มียอดธุรกิจที่ 250,000 คูณแล้ว รวมยอดธุรกิจทั้งหมดเนี่ยทั้งองค์กรของคุณเนี่ย 1,050,000 บาทแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณเป็น 21% แล้วค่ะคือเป็น 21% ที่ เป็นระดับส่วนลดสูงสุดในเดือนนั้นและที่ MV กำหนดนะคะ21% ตรงนี้ค่ะมาดูรายได้นะคะ แผนหลักนะคะ 1,050,000 คูณ 21% ไปเลยนะคะทั้งองค์กรของคุณเนี่ยจะมีโบนัสโอนเข้ามา 220,500 บาทค่ะ แต่ว่าเราก็ใช้คนเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะเราต้องแบ่งเป็น4กลุ่มกขคงการแบ่งเนี้ยนะคะ MV ก็จะแบ่งในระบบ เองนะคะเราไม่ต้องยุ่งเลยนะคะแบ่ง4กลุ่มทั้งหมดเนี่ยที่แบ่งไปเนี่ยกลุ่มละ 37,500 คูณ4กลุ่มก็ 150,000 ถูกไหมคะ 150,000 ลบไปเลยจาก 220,500 เหลือที่คุณเนี่ย 70,000 กับ 500 บาทใช่ไหมคะ แต่ 70,500 บาทเนี่ยคุณไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นMV ให้แผนที่เสริมเข้ามาที่เป็น Core Plus ใช่ไหมคะทั้ง BF แล้วก็ BB คุณรวบหมดเลยเพราะว่าคุณทำเงื่อนไขได้ครบหมดแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคูณไปเลย 20% BF 20 BB อีก 30% รวมแล้วทั้งหมด3ก้อนเนี้ยค่ะ รวมแล้วคุณรับในเดือนนี้นะคะ20% ที่ 105,750 บาท สุดยอดไหมคะดีไหมคะรายได้แต่หลักแสนแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะ ยอดสูงสุดนะที่คุณจะทำเนี่ยก็คือตรงนี้ค่ะ 21% หลังจากที่คุณเป็น 21% แล้วเนี่ยเอ๊ะสูงสุดแล้วอะรายได้แสนแล้วอะเพราะฉะนั้นอะคุณต้องต่อเนื่องค่ะ ทำยังไงให้เป็นนักธุรกิจระดับแพลตินัม เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะถ้าคุณทำ 21% ได้แล้วเนี่ยคุณก็จะเป็นแพลตินัมและแพลตินัมทำยังไงนะคะก็ทำแบบเดิมเนี่ยค่ะทำที่เป็น 21% step ที่3เนี่ยค่ะสร้างกลุ่มยอดธุรกิจอ่ะ 150,000 คะแนนนี่แหละนะคะหรือ 484,500 เนี่ยค่ะบาทเนี่ยค่ะ 21% เนี่ย6เดือน ทำไปเลย6เดือนนะคะ คุณก็เป็นนักธุรกิจระดับแพลตินัม การเป็นระดับMV นักธุรกิจระดับแพลตินัมมีสองแบบมี2วิธีวิธีที่1ก็คือคุณเป็นรวดเลย วิธีที่1นะเป็นรวดเลย 21% 6เดือนติดต่อกันเลยโดยเดือนที่1เขาเรียกว่าเข็มเงินใช่ไหมคะ ถ้าติดต่ออีกติดต่อ3เดือนกันเนี่ยเขาเรียกเข็มทอง 20% ติดต่อกัน3เดือนเรียกเข็มทองนะคะแล้วก็ครบ6เดือนก็เป็นนักธุรกิจระดับแพลตินัมนะคะวิธีที่2ก็คือ อาจจะนะคะเป็น 20% สักเดือนหนึ่งเข็มเงินใช่ไหมคะอาจจะ ขึ้นขึ้นลงลงก่อนก็ได้แต่นะคะเงื่อนไขก็คือเป็น 21% เนี่ยเป็นเข็มทองสักช่วงหนึ่ง3เดือนใช่ไหมคะ 20% ติดต่อกัน นอกจากนั้นติดต่อหรือไม่ติดต่อก็ได้แต่นับรวมแล้วเนี่ยคุณต้องเป็น 21% ทั้งหมดในปีนะคะ 6 เดือนนะคะก็เป็นนักธุรกิจในระดับแพลตินัมได้เหมือนกันนะคะทีนี้มาดูความพิเศษนะคะใครที่เป็นแพลตินัมอะค่ะในช่วงปีนี้ที่ Amway โปรโมทให้คุณแบบว่าเป็นเถอะนะคะมีรายได้เยอะมากๆเลยนะคะเงินเพิ่มเลยเมื่อกี้ 21% เดือนแรกใช่ไหมคะคุณรับไปเลยนะคะนี่พิเศษนะจากรายได้ที่ไม่ได้เป็นหลักแสนเมื่อกี้นะคะหลักแสนนั่นก็เป็นของคุณแล้ว อ่ะเป็นเข็มเงิน Amway ตอบแทนมาอีก 10,000 บาท ถ้าคุณเป็นเข็มทองก็คือ 21% 3 เดือนติดต่อกันอีกใช่ไหมคะเอามาเลย 40,000 บาทนะคะแล้วพอคุณเป็นแพลตินัม6เดือน 21% ครบ6เดือนนะเป็นแพลตินัมนะ Amway จ่ายเลย 100,000 บาทเพราะฉะนั้นเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้ค่ะเพิ่มเลยนะคะ 150,000 นะคะซึ่ง Amway เนี่ยนะคะอัดฉีดนะคะเต็มที่เลยนะคะสำหรับคนที่จะเป็นแพลตินัมนะคะในปีนี้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ 20% ของคุณนะคะ ขั้นต่ำเลยนะคะถ้าเป็นแพลตินัมเนี่ยค่ะตั้งแต่ 80,000 ถึง 100,000 บาทเนี่ยเอาพี่ติ๋มเอาคิดว่าขั้นต่ำแล้วกัน 80,000 อย่างเงี้ยค่ะคูณ12เดือนนะคะคุณจะได้ รายได้1ปีอ่ะ 960,000 นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแพลตินัมเป็น 20% ต่อเนื่องเลย12เดือนเนี่ย Amway ก็จ่ายเป็นเงินค่า เขาเรียกว่า2ผู้สถาปนาเนาะเป็นเงินที่แบบเป็น founder นะคะเป็น quality อ่ะเป็นคุณภาพอ่ะทั้งปีเลย 144,400 อีกนะคะเป็นเงินประจำตำแหน่งอีกอ่ะ founder Platinum 2ผู้สถาปนาใช่ไหมคะแล้วก็เงินเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของยอดกลุ่มส่วนตัวของคุณอีกอ่ะ อีก 30% นะคะก็คูณแล้วเนี่ยก็ได้เท่ากับ 280,000 รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยคือพี่ติ๋มไม่ได้รวมยอดค่าท่องเที่ยวต่างประเทศนะประมาณ 300,000 นะ เงินที่โอนเข้าบัญชีให้กับคุณน่ะถ้าเป็นแพลตินัมในปีนี้ประมาณ 1,500,000 ไม่ต่ำกว่า 1,500,000 สุดยอดไหมคะสุดยอดเลยนะคะ ตั้งหลักได้เลยนะคะ ทีเนี้ยนะคะพอเป็นแพลตินัมแล้วเนี่ยเป็นยังไงล่ะ เมื่อเป็นแพลตินัมแล้วก็คุณขึ้นตรงกับบริษัท Amway เลยนะคะก็แยกตัดจากผู้แนะนำเนี่ยแยกตัดเนี่ยเป็นข้อดีค่ะเพราะว่าการบริหารจัดการเนี่ย Amway ก็จะส่งข้อมูลข่าวสารมาที่คุณโดยตรงเลยนะคะก็เป็นการจัดการในองค์กรของคุณแยกตัดจากผู้แนะนำแต่สัมพันธภาพนะคะ มิตรภาพเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่ในองค์กรเดียวกันนี่แหละนะคะแต่เป็นการง่ายในการบริหารจัดการในธุรกิจนะคะขึ้นตรงกับบริษัทนะคะแล้วก็สิทธิพิเศษของแพลตินัมก็จะเป็น แยกตัดจากผู้แนะนำแล้วใช่ไหมคะลงรูปในนิตยสาร Achieve ทั่วทุกประเทศเลยทั้งประเทศเนี่ยก็ใครทำธุรกิจเปิดดูก็จะเห็นรูปคุณอยู่ในหนังสือนะคะท่องเที่ยวในประเทศฟรี1ครั้งแล้วก็มีสิทธิ์นับคะแนนท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีอีก1ครั้งแล้วก็มีสิทธิ์รับรายได้ 6% จากการสร้างผู้นำมรดก สร้างใครให้สำเร็จคุณก็จะได้ 6% อีกเดี๋ยวมาดูว่าสร้างยังไงนะคะ6% เนี่ยส่วนลดพิเศษจากการสร้างผู้นำ 6% ที่เป็นมรดกเนี่ยสมมุติว่าคุณเนี่ยค่ะวันนี้ คุณเป็นแพลตินัมนะคะนะคะก็คุณเป็นแพลตินัมใช่ไหมคะคุณก็ มีเวลาที่จะช่วยเหลือนายกเนี่ยให้เป็น 21% นะคะสมมุติว่านายกเนี่ยเป็น 20% ยอดกลุ่มของนายก 500,000 บาท นะคะคูณ 6% นะคะก็เท่ากับ 30,000 บาทนะแค่เป็น 21 นะ แต่วันใดวันหนึ่งที่นายกเนี่ยเป็น 20% ครบ 6 เดือนเขาก็เป็นแพลตินัมถูกไหมคะ ก็ นายกก็ตัดขาดจากคุณ จากขาดจากผู้แนะนำคุณก็กลายเป็นคนที่แบบว่าช่วยเหลือคนอื่นได้อีกนะคะนายขอก็เหมือนกันนายขอก็เป็น 21% นะคะครบ 6 เดือนก็เป็นแพลตินัมเหมือนกันนะคะก็ยอดธุรกิจที่600,000 MV ยืมยอดนายกนายขอเนี่ยนายคอเนี่ยที่คุณไปช่วยเหลือให้เขาเป็นแพลตินัมเป็น 20% แล้วก็เป็นแพลตินัมเนี่ยค่ะยืมยอดของ3กลุ่มนี้ค่ะมาคิดนะคะให้เป็น ส่วนลดพิเศษนะ 6% ให้กับคุณน่ะ3สายนี้คิด3สายก่อนนะ 6% เนี่ยที่เป็นมรดกเนี่ยรวมแล้วเนี่ย 120,000 บาทดีไหมคะแบบเนี้ยนี่ไม่รวมกับเงินที่เป็นรายเดือนของคุณอีกนะคะของคุณรายเดือนเมื่อกี้ประมาณเท่าไหร่คะที่เป็น 20% 157,500 ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย2ยอดเนี้ยทั้งมรดกด้วยนะคะทั้งยอดที่เป็นรายเดือนของคุณด้วยบวกกันแล้วเนี่ยก็เท่ากับ 225,750 นั่นก็คือ คุณก็ สร้างนายกนายขอนายคอเป็นแพลตินัมตัดขาดจากคุณแล้วอะนะคะ คุณก็เป็นนักธุรกิจในระดับ เพชรระดับมรกตเลยนะคะที่มีรายได้ 225,750 อะนะคะดีไหมคะแบบนี้ดีไหมคะ หาคน3คนนะคะสร้างเขาให้สำเร็จมีรายได้เป็นแสนอะแล้วคุณเองก็สำเร็จมีรายได้ 200,000 อัพนะคะความสำเร็จก็เกิดจากการช่วยเหลือผู้อื่นให้สำเร็จอะ วินวินใช่ไหมคะคุณช่วยให้เขาสำเร็จคุณก็สำเร็จด้วยนะคะเป็นการสอนคนให้เก่งนะคะคุณก็ได้ผลตอบแทนมาด้วยใช่ไหมคะทีเนี้ย หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเรามาทีหลังเนี่ยเรา จะขาดทุนไหมเนี่ยนะคะจะเป็นฐานให้คนอื่นไหมนะคะพี่ติ๋มจะให้ดูความยุติธรรมนะคะของระบบนะคะของในธุรกิจ MBA นะคะสมมุติว่านาย A เนี่ยค่ะ นาย A เนี่ยมาก่อนใครคนอื่นเลยเป็นแพลตินัมนะคะก็มีรายได้ประมาณแสนต่อเดือนถูกไหมคะ แล้วก็นาย B มาเป็นคนที่สองนาย A ชวนนาย B นาย B เนี่ยนะคะก็สร้างแพลตินัมได้3คนรวมทั้งตัวคุณเห็นไหมคะเขาก็จะเป็นมรกต3สายงานใช่ไหมคะรายได้ประมาณ200,000แต่ถ้าคุณเนี่ยมาหลังสุดเลยขยันกว่าคนอื่นเลยขยันกว่า B ขยันกว่า A นะคะคุณก็เป็นสร้างแพลตินัม6สายงานก็คุณก็เป็นนักธุรกิจระดับเพชรนะคะมีรายได้ประมาณ300,000นะคะต่อเดือนเนี่ยค่ะใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญสำคัญว่าใครทำมากกว่านะคะใครทำมากกว่าใครมุ่งมั่นมากกว่านะคะก็แซงทั้งรายได้ทั้งตำแหน่งเลยนะคะ นั่นคือระดับเพชรเมื่อกี้ระดับแพลตินัม 100,000 ใช่ไหมคะระดับมรกตประมาณ 200,000 ระดับเพชรประมาณ 300,000 นะคะนี่คือขั้นต่ำนะ เพชรบริหารก็ขั้นต่ำก็500,000ใช่ไหมคะเพชรคู่ก็750,000นะคะตรีเพชรก็1 ล้านนะคะมงกุฎก็2 ล้านนะคะมงกุฎทูตก็5 ล้านนี่เป็นระดับขั้นต้นนะคะของตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยู่นอกวงการเนี่ยจะไม่รู้ว่าเงินแบบนี้นะคะนักธุรกิจแอมเวย์เนี่ย โอ้โหได้รับกันเยอะมากๆเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะความมั่นคงในธุรกิจแอมเวย์บ้างหลายคนที่ทำธุรกิจใหญ่โตทำไมถึงทำแอมเวย์หลายคนที่ทำงานดีๆทำไมต้องมาทำแอมเวย์นะคะเขาก็มองจุดถึงจุดนี้ค่ะความมั่นคงในธุรกิจด้วยนะคะ ลองเปรียบเทียบนะคะอาชีพ รายได้แล้วอาชีพทั่วๆไปกับอาชีพ MV ที่เป็นเพชรนะคะอาชีพทั่วๆไปรายได้เป็นหลักแสนก็เยอะใช่ไหมคะรายได้300,000ก็จะมีอาชีพก็หลายอาชีพนักธุรกิจเอ่ยนะคะ คุณหมอก็รายได้300,000ก็ได้คนทำ ธุรกิจดีๆก็300,000ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอาชีพทั่วๆไปเนี่ยรายได้300,000ก็ไม่ได้ยากใช่ไหมคะแต่นะคะในธุรกิจแอมเวย์เนี่ยในระดับเพชรนะคะรายได้300,000แต่เชื่อไหมคะว่าแนวโน้มในการที่จะมีรายได้300,000ตลอดไปคงทนชั่วลูกชั่วหลานเนี่ย อาชีพทั่วๆไปเนี่ยแนวโน้มก็ไม่แน่นอนใช่ไหมคะแต่ในธุรกิจแอมเวย์แน่นอนนะคะตกทอด แน่นอนนะคะอนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันอาชีพทั่วไปว่าจะมีเงินแบบนี้เข้ามานะคะเพราะว่า เป็นเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมในอนาคตที่ไม่แน่นอนเป็นคนอาจจะเสียชีวิตไปมั่งอาจจะ รุ่นลูกรุ่นหลังไม่ทำบ้างใช่ไหมคะแนวโน้มต่างๆเนี่ยแต่ในระดับเพชรเนี่ยค่ะลูกหลานไม่ทำก็ได้ถ้าคุณเป็นเพชรเนี่ยค่ะก็สบายก็เป็นมรดกนะคะ คุณก็มีเนี่ยเป็นเพชรก็มีแพลตินัมตั้ง6คนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เสียชีวิตไปนะคะเกษียณไปหยุดทำไปรายได้ก็ไม่หยุดค่ะรายได้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ Amway เป็นความมั่นคงนะคะในด้านการเงินในด้านรายได้มากๆเลยนะคะ ลำบากไม่กี่ปีนะคะสบายตลอดชีวิตเลยนะคะหยุดทำ ก็ยังมีรายได้ตายไปก็ยังเป็นมรดกให้ลูกหลานนะคะระบบ Amway เนี่ยมีระบบจัดเก็บความขยันนะคะผลงานที่เราทำมาเนี่ยตลอดเนี่ย5 ปี 10 ปีเนี่ยยังคงให้รางวัลนะคะแม้วันที่เราหยุดหรือเราเกษียณเราไม่ทำแล้วอะยังมี ส่วนนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสำเร็จใน Amway นะเพียงครั้งเดียวนะคะเก็บเกี่ยวนะคะได้ไปชั่วโคตรเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าวันนี้ทุกคนนะคะได้โอกาสนะคะจากธุรกิจ Amway ไปแล้วเนี่ย มุ่งมั่นนะคะทำ Amway ให้สำเร็จนะคะพี่ติ๋มเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ ขอฝากในเรื่องแผนธุรกิจไว้เพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ